สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นค่ะพี่ๆวันนี้ที่รอคอย <laughs> มาถึงแล้วนะคะตอนนี้กำลัง อาบน้ำให้กับสองพ่อลูกนะคะไป เดินเที่ยวเล่นด้วยกันนะคะ เป็นเวลาที่รอคอยมานานแสนนานเลยนะคะ พอหายตกมันได้อาทิตย์กว่าแล้วก็ ก่อนจะไปอาบน้ำก็ต้องก่อนขออภัยค่ะก่อนจะไปเดินเล่นก็ต้องอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายกันก่อนนะคะ เผื่อบางทีวิชาแวบไปเจอสาวๆนะคะ พอจะได้ส่งโปรยเสน่ห์สักหน่อยนี่ อาบน้ำให้พ่อคนเดียวไม่ได้นะคะลูกไม่ยอมค่ะต้องอาบให้ลูกด้วยนะคะ นี่ก็อาบน้ำกันก่อนค่ะ น้องนางดูดแอมนะนั่น เผลอไม่ได้นะ <laughs> คราวนี้น้องนางไปเดินเล่นกับพ่อก็ขอให้พระครูประกรรมคุ้มครองนะคะ ให้เด็กๆเดินเล่นกันอย่างปลอดภัยไม่มีอันตรายใดๆนะคะ โหสูงมากไหมตาอ้วน มองลงมาสูงเลยเนาะ พ่อแสนสุขสูงเกือบ3 เมตรนะคะ โอ้โหน้องนิกไม่กล้าขึ้นหรอกค่ะพี่ๆเพราะว่ากลัวความสูงนะคะ น้องนางเริ่มหมุนแล้ว เริ่มงอแงแล้วนะเนี่ย น้องนางเริ่ม งอแงใส่พ่อแล้วนะ น้องนางก็ครึ่ง ประมาณช่วงหน้าอกพ่อค่ะ ช่วงหน้าอกพ่อ ล้างก่อนตาอ้วนเพราะว่า ช่วงข้างบนพ่อดินขึ้นไว้เยอะแล้วทีนี้ก็จะเปื้อนหนักหน่อยนะคะก็เลยต้องล้างใช้เวลาหน่อยนะคะพี่ๆ อ้าว น้องนางทำไมพุงตุ้ยนุ้ยจังเลยลูก <laughs> ทำไมน้องนางตุ้ยนุ้ยจังเลยเนี่ยคนเก่งของอาแม่ดูค่ะ อ๋อ มุดท้องตาอ้วนระวังน้องนางมุดท้องพ่อ น้องนางน้องนางน้องนาง แล้วพ่ออาบน้ำอยู่น้องนางมุดท้องไม่ได้นะลูก โอ้ย มุดท้องไม่ได้ก็ขอเล่นดินก่อนจ้ะแม่ เนาะ เอา ฉีดน้องนางด้วย โอเคน้องนางยังมีอัน เปื้อนๆอยู่นะตรงข้างหลังอะ ถูก่อนถูก่อน อาบน้ำกันก่อนอาบน้ำกันก่อนค่ะ พอดียังอาบตรงเสาถูไม่ได้เพราะว่าตรงเสาถูเพิ่งเทปูนจากพี่ๆยังไม่แน่นพอนะคะยังไม่เซ็ตตัวพอค่ะบริเวณพื้นปูนนะคะก็เลยยังไม่ได้ให้เด็กๆไปอาบตรงเสาถูนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ตาอ้วนสายม้วนน้องนางดึงสายม้วนไปแล้ว น้องนางน้องนาง ดู ถอยก่อนถอยก่อนอ่ะโอเคโอเคอ่ะน้องนางรู้แล้วน้องนางรู้แล้วค่ะ น้องนางเหยียบสายใช่ไหม หลุดแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ยังม้วนๆอยู่ เขามีแต่รถพ่วงแม่ลูกบ้านเรา รถพ่วงพ่อลูกค่ะพี่ๆ พาเจ้าตุ้ยนุ้ยไปเดินเล่นกับพ่อนะคะ วันนี้ที่รอคอย น้องนางอย่าเพิ่งแย่งพ่อ โอ้ย เอาแค่อาบน้ำก็อลหว่านกันแล้วค่ะพี่ๆ แม่นั่งรอข้างใน อ๋อ มุมนี้หมูอ้วนอ้วนตุ้ยเลยค่ะพี่ๆค่ะ ฉีดหลังให้น้องนางด้วยแต่อ้วนยังเปื้อนอยู่เลย เดี๋ยวไปเจอพี่ๆเขาทำยังไงเนี่ย ตัวตุ้ยนุ้ยด้วยเนี่ย เอา น้องนางอ้าปากอยากกินน้ำ <laughs> แต่อ้วนดูโอ้เอ็นดูยกขาด้วยยกขาหนูอยากกินน้ำค่ะ <laughs> โอ้ยลูกนี่ธรรมดาโลกไม่จำจริงๆนะคะพี่ๆน่ะน่ะน่ะ ม้วนสายยางไปอีกแล้วเด้อ โอ้มียกขากินน้ำด้วย โอ้ยกขาดูดน้ำจ้ะพ่อ โอ้ยดื่มน้ำแต่ละวันนี่ถ้าไม่ซ้ำจำท่าไม่ได้ค่ะพี่ๆค่ะ <laughs> ฉีดน้ำล้างตัวจะได้เดินสบายๆค่ะเย็นๆไม่ร้อนนะคะ กินอาหารเติมพลังซะหน่อยระหว่างเดินทางก็มีกล้วยให้เด็กๆด้วยนะคะจากพี่เล็กท่านสนับสนุนไว้เนาะวันนี้เราพาลูกๆออกเดินก็ได้กินกล้วยระหว่างทางด้วยค่ะ ก่อนจะไปก็เติมอาหารหลักก่อนจ้า พ่อแสนออกมาจากบ้านนี้ถือว่าสูงมากนะคะพี่ๆเกือบจะเท่ากันศาสตร์ทางนี้แล้วอะค่ะ ง้ามมือขึ้นมาก็ถึงแล้วนะคะ มือในที่นี้คืองวงนะคะพี่ๆ พอดีภาษาควานช้างเขาจะเรียกงวงน้องช้างว่ามือนะคะ น้องนางดื่มน้ำอิ่มหรือยัง เดี๋ยวตอนนี้คุณปู่ฉีดน้ำให้ลูกสาวแป๊บหนึ่งค่ะพี่ๆ น้องนาง ตัวน้อยกว่าพ่อแต่อาบน้ำนานกว่าพ่อนะคะ อ๋อนี่เจอคุณปู่ดื้อไม่ได้นะจ๊ะบอกไว้ก่อนนะ เด็กน้อยดื้อไม่ได้นะลูก คุณปู่อาบน้ำให้ด้วยโอ้ย ดื่มน้ำเยอะมากเลยหมูน้อย ดื่มน้ำกินน้ำก่อนค่ะ กินหญ้าไปด้วยดื่มน้ำไปด้วยค่ะ น้องหิวน้ำค่ะคุณปู่ พ่อไม่ไปไหนดอกลูก ดื่มน้ำอยู่ก็จะจุ๊บพ่อตลอดเวลานะคะกลัวเขาหนีค่ะพี่ๆ เดี๋ยวให้น้องนางดื่มน้ำก่อนลุงอ้วนแป๊บนึง นานดื่มน้ำแล้วคายทิ้ง น้องนาง โอ้ยยอมแล้ว ยอมเจ้าตุยนุ้ยแล้วค่ะ ไปไปไปพวกเราเตรียมตัวไปเที่ยวกัน เดี๋ยวคุณปู่ฉีดให้เด็กๆก่อนครับ น้องนางพอแล้วไหมลูกหนาวออกมาเล่นแล้วตาอ้วนเหยียบเล่นแล้วไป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 อุ้ยเขาไปกันแล้ว น้องนางนะเขาจะนำทีมพ่อ <laughs> อ๋อไปเลย ไปค่ะพี่ๆเริ่มต้นจากในหมู่บ้านก่อนนะคะ ให้พ่อแสนคุ้นชินจากรถน้อยๆไปถนนใหญ่ค่ะ วันนี้พ่อก็พ่วงมากับลูกนะคะ <laughs> ไม่รู้พ่อพ่วงลูกหรือว่าลูกพ่วงพ่อนะคะนี่ น้องนางไปลูกไป เอ้ยเนาะ <laughs> วันนี้ที่รอคอยมาถึงแล้วนะคะ ตาแป๋วได้ออกเดินเล่นกับพ่อค่ะ ต้องพ่วงไปกับพ่อเท่านั้นเพราะพ่อรักนะคะ พ่อเข้าใจลูกสาวเป็นที่สุด <laughs> และลูกสาวเขาก็มั่นใจไว้ใจพ่อเขาด้วยนะคะ โอ้โหพ่อแสนสุขสูงมากจริงๆค่ะพี่ๆแบบได้เดินออกมาถึงได้รู้นะคะ ว่าพ่อแบบโอ้โหขายาวสุดๆเลยครับ แล้วน่ะน้องนางเตะเตะตาอ้วน น้องนางยกขาเตะอะไรลูก เห็นไหม เผลอไม่ได้เลยค่ะพี่ๆน้องนางต้องใจเย็นๆนะลูกนะ โอ้ยหนอ ให้รถไปก่อนค่ะ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเราจึงต้อง พ่วงลูกสาวไปกับพ่อทำไมถึงไม่ ให้คุณปู่พาลูกสาวเดินไปต่างหากนะคะ เพราะว่าถ้าไม่พ่วงเขาก็จะวิ่งไปเลยค่ะพี่ๆด้วยความที่เขารู้ว่ายังไงพ่อก็ดูแลเขาได้พ่อก็รักเขาทุกคนก็รักเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะแบบ นะคะ ไปต่อค่ะพี่ๆนี่เราก็จะเป็นบริเวณ ในหมู่บ้านนะคะ ก็เดินกันไปเลยรถพ่วงพ่อลูก ตาแป๋วเดินกับพ่อไม่มีความเสียวไม่มีความกลัวเลยค่ะพี่ๆมีแต่อารมณ์อยากจะ นะคะ <laughs> ไปลูกไป โอ้ยพุงน้อยๆของน้อง ตุยนุ้ยเลยนะคะ ตุ๊กปุ๊กเลยค่ะพี่ๆ ระหว่างทางนะคะ ทำไมถึงให้น้องช้างเนี่ยจอดกินหญ้าระหว่างทาง เพื่อที่จะไม่ให้เขาตึงไม่ให้เขาเครียดจนเกินไปนะคะ ให้เขารู้สึกว่าเดินไปเรื่อยๆเดินไปกินไปเล่นไปนะคะ แต่เล่นในที่นี้ก็ต้องเล่นที่อยู่ในขอบเขตนะคะพี่ๆนี่ก็เดินให้เขาชินๆไปค่ะ และให้กินตรงไหนเราก็ต้องรู้ด้วยนะคะ ว่าบริเวณที่ตรงนั้นปลอดภัยนะคะ อ๋อ ตุยนุ้ยพุงใหญ่แล้วลูกอย่ากินเยอะนะ ตุยนุ้ยของแม่พุงใหญ่แล้ว อันนี้เวลาเขามีวันเวลาดีๆด้วยกันได้เดินเที่ยวเดินเล่นด้วยกัน เราก็ไม่อยากไปเข้าไปใกล้ไปยุ่งเขามากนะคะพี่ๆให้เขาได้มีวันเวลาดีๆกับพ่อนะคะ เราก็อยู่ห่างๆอย่าห่วงๆนะคะ ไปเลย โอ้พ่อแสนดูตัวจริงๆไม่ได้ผอมเลยนะคะพี่ๆแต่หุ่นโครงสร้างโครงร่างเขาเป็นแบบนี้นะคะ ไม่เห็นกระดูกไม่เห็นซี่โครงนะคะ น้องนางเบียดพ่อจ๋าไงตาอ้วนน้องนางอย่าเบียดพ่อสิลูก พ่อจะตกทางแล้วนะนั่น <laughs> น้องนางเบียดพ่อจ๋าก็เลย เอียดเอียดกันไปทางนู้นนะคะ เอ้ยนอนอนอลูกลา ไปกันค่ะ ไป น้องนางจะมุดใต้ท้องพ่อแสนอย่างเดียวเลยนะ ขี้ดื้อตัวน้อยของแม่ <laughs> น่ะเราก็จะมีกล้วยป้อนลูกตลอดเขางอนเขางอนว่าเขาดื้อเขางอน <laughs> โอ้ยเนาะ ดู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 จะยกขาด้วยค่ะ ทำไมน่ารักจังเลยลูก นี่ ไป ตุยนุ้ย อย่างนี้ ไปแล้วค่ะ ไปเลย โอ้ถือว่าเป็นเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะ อยากเห็นภาพนี้นานๆพ่ออย่าเพิ่งตกมันเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ไปกันเรื่อยๆเลยค่ะ <laughs> หลบก่อนหลบก่อน <laughs> ไปกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะพี่ๆ วันนี้มี2 EP เดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ